สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้หงมู่ไทยแลนด์นะครับเราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี ตรงนี้เรามาสวนนี้เนี่ยน่าจะ3รอบหรือรอบ4รอบไหม
รอบที่สาม
รอบที่3นะฮะท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมจำได้ไหมที่ผมพามาตอนแรกๆนะครับช่วงแรกๆต้นประมาณนี้เองนะต้นประมาณนี้ความสูงอย่างนี้แล้วก็ไม่ได้เป็นต้นใหญ่ขนาดนี้ยังไม่เป็นสวนอะไรเลยแม่ต้อยนะครับขอแนะนำแม่ต้อยแม่ต้อยนี่ท่านผู้ชมหลายท่านจำได้นะครับว่าสวนแม่ต้อยบ้านโป่งราชบุรีเนี่ยก่อนที่เราจะลงไปเยี่ยมเกษตรกรที่อยู่ทางภาคใต้นะครับเพราะทางภาคใต้นี่เยอะมากคิวผมแน่นมากเลยนะสัก 15-20 วันทุกปีต้องลงมานะครับลงไปเยี่ยมเกษตรกรทางภาคใต้แต่ปากทางลงไปเนี่ยมาเยี่ยมแม่ต้อยทุกทีก็ขอบพระคุณมากนะครับแม่ต้อยให้เรามาเยี่ยมชมเนาะว่าที่ปลูกที่บ้านโป่งราชบุรีเนี่ยมันโตดีไหมถามว่าโตดีไหมเนี่ยโตดีแน่นอนนะครับต้นเมื่อกี้นี่คือเราไปดูต้นที่ยังไม่ได้แต่งถ้าไม่แต่งกิ่งปล่อยตามธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมโตดีแน่นอนแต่ว่ากิ่งมันก็จะรกไปหน่อยกิ่งก็จะเยอะไปหน่อยนะต้นก็จะขึ้นแบบมันไม่ได้ตรงแบบนี้ท่านผู้ชมแต่นี่คือเราตัดแต่งกิ่งอย่างดีเจ้าของโปรเจกต์นี้เลยคุณสมใจครับศึกษากี่วันกว่าจะตัดสินใจปลูกครับ
อ๋อไม่นั่นเลยครับก็เห็นในเฟซบุ๊กก็ซื้อเลยไม่ได้ถามใคร
ไม่ได้ถามอะไรเลยอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมคือข้อมูลเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ๆมาคุณสมใจจะมาปลูกตรงนี้เลยผมเชื่อว่าคุณสมใจเนี่ยเคยทำอะไรมาหลายอย่างเนาะ
ครับ
ทำอะไรมาหลายอย่างก็ชั่งใจดูเหมือนกันว่าตัวนี้มันเป็นไปได้อย่างที่พูดไหม ที่แน่ๆคือลบคำที่หลายๆท่านบอกว่ามันเป็นไม้จากประเทศจีนจากประเทศเวียดนามมันปลูกไทยไม่ได้หรอกอันนี้คือชัวร์ว่าปลูกได้ แน่นอนท่านผู้ชมแล้วผมไปเจาะทางภาคใต้นะคือภาคใต้นี่ปลูกมาก่อนราชบุรีตรงนี้ภาคใต้เนี่ยของคุณเรืองวิทย์เดี๋ยวลงไปเนี่ยเจอคุณเรืองวิทย์แน่นอนปีที่แล้วผมไปเจาะเนี่ยแก่นแดงแป๊ดเลยปีนี้ อลังการงานสร้างคือ6นิ้ว6นิ้วมี7นิ้วมีรุ่นนี้คุณเรืองวิทย์นะฮะปลูกมา4ปีกว่าเดี๋ยวนี้เกือบ4ปีกับ5ปีแล้วมั้ง นานมากนะครับคุณสมใจครับตอนแรกเนี่ย ความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ตอนแรกเลยที่เอามาปลูกนะฮะ
ก็ดูศึกษาจากคุณโต้งอะไรที่ดูคลิปดูอะไรมาก็เลยซื้อเลย
แต่ก็ยังไม่ 100% นะตอนแรก
ไม่ยังไม่ 100%
คิดอยู่เหมือนกันว่ามันจะสำเร็จไหมเผื่อใจไว้กี่เปอร์เซ็นต์นะ
แต่ดูคลิปมาก็มัน ก็นึกว่ามันจะไม่โตแต่มันก็โตเร็ว
แต่นึกว่าจะไม่โตขนาดนี้ด้วยซ้ำท่านผู้ชมเนี่ยเราเดินดูทั้งสวนนะ มันไม่ใช่น้อยๆนะครับเยอะอยู่เหมือนกันแล้วก็จากนี้ต่อไปเนี่ยผมว่าดูแลไม่ต้องยากเท่าไหร่แล้วช่วงแรกๆอาจจะต้องประคบประหงมนิดนึงดูแลเรื่องอะไรบ้างครับที่ใส่ใจเป็นพิเศษ
ปุ๋ยครับปุ๋ย
เรื่องปุ๋ยให้ปุ๋ยนะฮะ
แล้วก็ขี้งัว
ให้ปุ๋ยเน้นขี้วัวเลยเป็นหลักเลย
ครับ เน้นขี้งัวกับปุ๋ยมาเสริมมั่งนิด
น้ำนี่ลดบ้างไหมฮะ
น้ำก็ปล่อยเดือนละ2 ครั้งครับ
อ๋อคือปล่อยไปเลยทั้งแปลง
ครับผม
เดือนละครั้งสองครั้ง แม่ต้อยครับ เห็นแบบนี้แล้ว ตอนแรกเนาะ ยังลุ้นกันนะแม่ต้อยยังลุ้นกันนะมาทุกปีนี่เห็นปลูกผักตรงกลางเลยนะปีนี้ไม่เห็นผักละ
ไม่มีเวลาปลูก
ไม่มีเวลา นะครับแม่ต้อยธุรกิจเยอะนะครับมาธุรกิจเจริญรุ่งเรืองเลยปีนี้นะหลังหายโควิดไปแล้วท่านผู้ชมเกษตรกรพบกับความสดใสนะครับ ฟ้าใหม่หลังฝนนะฮะก็คือว่าผมไปดูที่ประเทศเวียดนามมาเพิ่งกลับมา 2-3 วันเองแล้วมาที่นี่นะฮะตอนนี้นะครับธุรกิจไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยในเวียดนามเนี่ยไปดีมากไปเร็วมากและต้นที่แพงที่สุดที่ผมไปดูนะต้นละ 500,000 บาท100 กิโลใช้เวลาปลูกมา18 ปีท่านผู้ชม18 ปีอันนี้คือข้อมูลจริงนะข้อมูลจริงต้นเดียวอ่ะ18 ปีต้นหนึ่ง 500,000 บาทแต่ปกติเนี่ยบอกเลยว่าถ้า10 ปีผ่านไปเนี่ยต้นละหมื่นเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดามากต้นละหมื่นบาทก็ลองคิดดูครับ10 ต้นก็100,000อ่ะก่อนที่จะไปเวียดนามรอบนี้ ผมไปจีนมาก่อนคุณสมใจเห็นในคลิปเนาะ
เห็นครับ
ในคลิปไลฟ์สดเลยนะคือผมอยากให้เห็นความสดนะความเรียวของมันนะว่าในตลาดจีนเห็นไหมฮะวันนั้นเยอะนะพ่อค้าแม่ค้าเยอะมากผมไปแค่ส่วนหนึ่งนะ คือเราเดินไม่หมดมันเยอะนะครับแต่ละเจ้าที่ขายไม้ท่อนแค่นี้ไม่รู้ว่าแม่ต้อยเห็นเปล่า ไม้แค่นี้นะ 3,000 6,000 บาท 6,000 บาทก็ไม่ได้ใหญ่นะลำแค่นี้เอง 6,000 บาท 6,000 บาทนี่คือส่วนหนึ่งอะสมมติว่าเป็นต้นมันนะเขาตัดมาแค่นี้ 6,000 แล้วลองคิดดูว่าต้นเท่าไหร่ ต้นหนึ่งก็เยอะอยู่นะครับอันนี้คือความจริงนะฮะตลาดจริงๆเลยลำก็ขนาดนี้ไม่ได้ลำขนาดนี้เองไม่ได้ใหญ่มากมายนะขนาดนี้ 5-6,000 บาท ถือว่าเป็นไม้ที่แพงที่สุดในจีนนะครับไม้ที่แพงที่สุดในเวียดนามและเป็นไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ ถ้าเทียบกับไม้อย่างอื่นที่เรามี ก่อนหน้านี้คุณสมใจปลูก อะไรนะพยุงไทยใช่ไหม
พยุงไทย
เห็นก่อนหน้านั้นปลูกก่อน
ปลูกก่อนแม่เขาปลูกไว้
แป๊บหนึ่ง ก็มาปลูกการเจริญเติบโตต่างกันไหมพยุงไทยกับตัวนี้
ต่างกันครับ
ต่างกันปลูกยากอะโตช้าแล้วก็
โตช้าพยุงไทยโตช้า
จะตายเยอะหน่อย
พยุงไทยโตช้ากว่า
โตช้ากว่าแล้วก็
โตช้ากว่าครับ
แล้วอัตราการรอดก็
น้อย
น้อยกว่า
เหลือไม่กี่ต้นเอง
ตัวนี้เนี่ยถ้าไม่จริงๆไม่ตายนะ
ไม่ตายครับ
อืม
เอาประเภทลมหักผมไปดูฝั่งนั้นมาเมื่อกี้นะลมพัดหัก
ครับ
ตายไหม
ไม่ตาย
ไม่ตายครับ
ไม่ตาย
แตกขึ้นมาเยอะ
บางทีบางต้นนะฮะท่านผู้ชมบางทีบางต้นเนี่ยเราเหมือนมันจะตายนะ มันหักไปทั้งต้นเลยหรือติดชิดโคนเลยอยู่ๆมันพุ่งมาจากข้างล่างขึ้นมาอีกเฉยเลย
ครับ ครับโผล่รากขึ้น
นะฮะ แตกมาจากรากก็มีใช่ไหม
ครับผม
แต่แล้วก็โต
เห็นอยู่นะเมื่อกี้
แตกตามรากก็มีขึ้นตามราก
แตกตามรากก็มีขึ้นตามรากก็มีเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับตัวนี้ไม่ใช่ตัวที่มันตายง่ายเลยนะมันตายยากและที่สำคัญก็คือราคามันแพงนะครับราคามันแพงแพงมากท่านผู้ชมผมจะบอกอย่างนี้ท่านผู้ชม1ไร่1ล้านบาทเป็นเรื่องธรรมดามากนะครับ10ไร่10ล้านบาทเป็นเรื่องธรรมดามากสำหรับไม้ฮวงหัวลี่แต่ถ้าท่านผู้ชมปลูกนานนะครับถ้าใช้เวลาปลูกมากกว่า10ปีถ้าใช้เวลานานกว่า10ปี15ปี18ปี20ปีราคายิ่งมหาศาลกว่านั้นอีกยิ่งแพงกว่านั้นไปอีกเยอะเลยเป็นเรื่องธรรมดามากนะครับเป็นธรรมชาติธรรมดาของเขาเลยในประเทศเวียดนามในประเทศจีนแต่สำหรับคนไทยเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหม่ คุณสมใจคนแถวนี้เขามองยังไงเราปลูกแล้วเนี่ย
คนเขาก็มาดูกันเรื่อยนะครับแต่เขาไม่มีที่จะปลูกกัน <laughs> บางคนเขา
<laughs> เหรอ เอาเขาแสดงว่าคือเขามาดูก่อนถามว่าเขาแอนตี้เขาต่อต้านไหมไม่แต่พูดถึงว่าเขามาดูว่าถ้าได้ผลจริงก็อยากจะปลูกเหมือนกัน
ครับ
แต่ที่แน่ๆลองให้ดูก่อนไป
เอาถ้ารอก็ไม่ทันแล้ว
ก็
เดี๋ยวเรารวยไปก่อนแล้ว
ไม่เป็นไรครับของเราไม่ถึงขั้นรวยก็ได้แต่ที่แน่ๆนะผมสำหรับผมเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเงินออมอีกก้อนหนึ่งไงคือเราทำอย่างอื่นก็จริงเรามีธุรกิจของเราถามว่าเราต้องมาเฝ้ามันไหมเกษตรกรหลายคนมาคอมเมนต์นะคอมเมนต์บอกว่า10 ปีนะปลูกตั้ง10 ปีแล้วระหว่างนั้นจะกินอะไรผมก็เลยบอกไปว่าคุณเคยทำอาชีพอะไรคุณก็ทำของคุณไปเหมือนเดิมสิคุณไม่ใช่มานั่งรอนะ
ครับ
คุณมานั่งรอให้ต้นไม้โตมันไม่มีที่ไหนสมมติคุณปลูกมะม่วงคุณนั่งรอต้นมะม่วงโตไหมไม่นะครับเราทำอาชีพอะไรเราทำต่อไปทำเหมือนเดิมไม่มีอะไรถ้าคุณไม่ปลูกกับคุณปลูกต่างกันยังไงถ้าคุณไม่ปลูกคุณก็ทำอาชีพของคุณเหมือนเดิมถ้าคุณปลูกคุณก็ทำอาชีพของคุณเหมือนเดิมแต่ที่แน่ๆ10 ปีผ่านไปเนี่ยคุณจะมีเงินออมอีกก้อนหนึ่งมาจากตรงนี้ สมมติว่าในตรงนี้เอา คุยกันไปคุยกันมาตกที่8 ล้านบาทหรือ10 ล้านบาทเฉพาะต้นไม้นะถ้าคุณสมใจบอกโอเคครับมาจัดการหงมู่มาจัดการตัดไปได้เลย8 ล้าน10 ล้านบาทหรือบางทีคุณสมใจบอกเอาเฉพาะไม่กี่ต้นตรงนี้ตกลงกันไปจำนวนกี่ต้นว่ากันไปแล้วทางจีนทางเวียดนามมาคือเราหงมู่เป็นตัวกลางนะทางจีนทางเวียดนามมาบอกว่าราคาต้นนี้ต้นนี้นะถ้าสมมติคุณสมใจเนี่ยพอใจที่จะขายแต่ไม่ได้ขายหมดต้นนี้ผมไม่ขายนะผมเอาไว้นะเอาไว้นะห่างๆหน่อย แล้วเก็บตัวนี้ไว้นะครับ15 ปีผ่านไป20 ปีผ่านไปตกต้นละ 4-5 แสนบาท100 ต้นนี้มันก็มหาศาลนะฮะ
ครับ
ถ้าเก็บไว้ห่างๆอีกอ่ะ อันนี้มันระยะชิดไงที่ปลูกเนี่ยมันยังชิดอยู่ท่านผู้ชมสวนนี้นะผมจะตามมาดูเรื่อยๆนะครับขออนุญาตแม่ต้อยนะขออนุญาตเวลาจะลงภาคใต้เนี่ยผมขออนุญาตมาชมนิดนึงมาดูเพราะว่าอย่างน้อยๆนะครับท่านผู้ชมมันเป็นวิทยาทานให้กับเกษตรกรที่ยังไม่รู้มันเป็นเรื่องใหม่ คุณสมใจปกติที่มารอบแรกเลยคุณสมใจไม่อยู่เนาะ
ไม่อยู่
ไม่อยู่ <laughs> ตอนนั้นติดงาน
ติดงาน
เสียดายนะครับอยากมาเจอท่านผู้ชมนะแล้วแม่ต้อยอธิบายไปหมดแล้วแหละตอนนั้นอ่ะอธิบายไปหมดแล้วอันนี้ปลูกผักนะปลูกผักไว้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ คุณสมใจตัวนี้ดูแลยากไหมฮะ
ไม่ยากครับ
กว่าจะได้เป็นสวนขนาดนี้
ครับ
มันก็เหมือน
ก็เหมือนมีปุ๋ยมีน้ำ
ปลูกอย่างอื่นนะ
ครับผม
ไม่ได้ต่างกันเลยเห็นปลูกกล้วยตรงนี้กล้วยนี่ปลูกก่อนหรือปลูกพร้อมกันฮะ
ครับ กล้วยปลูกพร้อมกันเลย
พร้อมกันเลยแล้วกล้วยได้รับผลผลิตก่อนแล้ว
ครับผม กล้วยตัดขายแม่
ตัดขายทุกวัน
ทุกวันแม่
ทุกวันเพราะว่าแม่ต้อยนี่เปิดขายหน้าร้านนะครับเปิดขายหน้าร้าน ทั้งหน้าร้านนี่ขายของชำด้วยขายกล้วยด้วยคราวนี้ท่านผู้ชมครับที่บอกว่าที่ท่านผู้ชมหลายๆท่านถามว่าอีก10 ปีจะกินอะไรนี่ฮะท่านผู้ชมอันนี้แม่ต้อยอันนี้ได้ตังค์ไหมเนี่ย
ชะอม
อันนี้ชะอมนะท่านผู้ชมชะอมเนี่ยถ้าปลูกสลับอย่างนี้ยังได้ตังค์อยู่อันนี้แตงไทย อันนี้แตงไทย
ครับ
นะฮะแตงไทยมีลูกไหมเนี่ยท่านผู้ชมดูนี่นะครับ อันนี้แตงไทยนะมีลูกขายได้ไหมครับแม่ต้อย ถ้ามีลูกขายก็ขายได้นะ
ครับ
เหมือนกัน อันนี้ชะอมท่านผู้ชมมีรายได้รายวันนะฮะรายเดือนรายสัปดาห์เหมือนกันแล้วก็มีกล้วยกล้วยนั่นนะผมว่าตัดขายได้ตลอด 2-3 วันตัดขายได้มะเขือ เนี่ยครับท่านผู้ชมว่าท่านทำถ้าท่านขยันน่ะทำการเกษตรอะไรลงไปในตรงนี้มันก็ยังมีรายได้เพิ่มขึ้นมาอีกเหมือนเดิมไม่ใช่ว่าดูแลฮวงหัวลี่อย่างเดียวนะแต่ถ้าฮวงหัวลี่มันโตขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นรายได้ก้อนโตอีกก้อนหนึ่งที่เราจะฝากความหวังกับเขาได้นะครับคุณสมใจครับตอนนี้ ทางบ้านนี่โอเคแล้วหมายความว่าเห็นแล้วว่าเราทำอะไร ตอนแรกนี่หลายๆท่านนะหลายๆท่านเมื่อเช้านี่ก็ไปคุณสมชายแฟนยังไม่เข้าใจตอนแรกแฟนเขาไม่เข้าใจว่าแต่ก็เอ้าอยากทำก็ทำไปแต่ตอนนี้นะเขามายืนฟังด้วยกันเขาบอกว่าก็ดูนะคลิปตอนแรกแอบดู <laughs> แอบดูพอดีแฟนส่งคลิปให้ดูก็ดูนะฮะดูไปดูมาตอนนี้ติดแล้วต้องดูคลิปมันมีข้อมูลใหม่คุณแม่ต้อยมันจะมีข้อมูลใหม่มาตลอดสำหรับบริษัทหงมู่นะเราจะมีข้อมูลใหม่มาตลอดเวลาไม่มันอัปเดตอ่ะมันไม่ได้ว่าเราปลูกตรงนี้แล้วเราก็
ครับ ครับ
รออยู่ตรงนี้ไม่ใช่นะครับผมพยายามที่จะเอาเรื่องของการตลาดมา ในตลาดจริงเขาขายกันยังไงคุณสมใจเห็นนะ
เห็นครับ
เก้าอี้นะครับท่านผู้ชมเก้าอี้ตัวเดียวตัวละ500,000เก้าอี้ตัวนั้นนะผมบอกเลยว่ามันไม่น่าจะใช้เกิน2ต้นหรอกไม้นะเพราะว่าไอ้เก้าอี้จีนเนี่ยนะ เขาใช้ลำเล็กๆกว่านี้เองเล็กกว่านี้นะแบบเป็นชิ้นมาต่อกันเป็นโค้งๆเป็นอะไรนะแต่ว่าชิ้นของเขาชิ้นเล็กๆมากประมาณ2นิ้วมือ3นิ้วมือแค่เนี้ยประมาณเนี้ย ก็สามารถใช้ได้แล้วเพราะว่าไม้ชุดนี้ไม้ตัวนี้นะครับคือไม้พยุงแต่มันเป็นพยุงสายพันธุ์จีนแล้วก็สายพันธุ์เวียดนามซึ่งมีลวดลายสวยงามแล้วก็มีความแข็งแรง หนักมากตอนแรก ผมยังคิดไม่ออกเลยตอนแรกคิดว่าที่เขาบอกว่า100กิโลมันจะถึงได้ไงมันจะถึงต้นหนึ่ง20-40กิโลผมลองไปแบกดูแล้วครับไปแบกกับคุณปอนเนี่ยที่ถือกล้องถ่ายอยู่ตรงเนี้ย หนัก
หนัก
มันเป็นไม้เขาเรียกว่าแก่นไม้อะเฉพาะแก่นด้านในไงไอ้ข้างนอกขาวๆอะนะตัวนั้นไม่หนักเท่าไหร่แต่ไอ้ตัวแดงๆด้านในอะ
แก่นไม้ครับ
หนักมากที่จอนะไม่ต่อยตัวนี้ผมสำหรับผมแนะนำนิดนึงนะครับตัวนี้อายุประมาณ3ปีได้ ตัวนี้ที่จริงเริ่มเข้าแก่นแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าตัวนี้ลำต้นมันเนี่ยอาจจะเล็กไปหน่อย นะครับก็อยู่ที่พื้นที่นะท่านผู้ชมอยู่ที่พื้นที่อยู่ที่ปุ๋ยอยู่ที่น้ำอยู่ที่หลายๆอย่างปัจจัยหลายๆอย่างนะครับบางทีลมแรงอย่างเงี้ยเราอยากปล่อยกิ่งไว้เยอะ ให้มันเลี้ยงต้นเยอะๆแต่ว่าปล่อยไม่ได้เนาะ นี่ก็ตัดนะต้องตัดกิ่ง เพราะที่เนี่ย
ลมโยกแรง
บ้านโป่งลมแรง
ลมแรง
แต่ถ้าเป็นแถวทางภาคเหนือที่มันมีเขาบังอะไรเงี้ยนะมัน ก็จะลมมันไม่แรงเท่าไหร่นะครับ คุณสมใจครับอยากให้ฝากถึงเกษตรกรทางบ้านครับว่าหลังจากที่ปลูกมาแล้วเนี่ยใช้เวลาปลูกมา3ปีเนี่ย คิดว่ามาถูกทางไหมฮะ
ถูกทางครับ
<laughs> เห็นแล้วก็ชื่นใจนะนี่เห็นบ้านใหม่เนี่ยโอ้โหโอเคเข้ากันเลย
แลมาก็ชื่นแล้วเห็นอยู่บนบ้านก็แลมาดูต้นไม้มีความสุขแล้ว
เห็นบ้านหลังใหม่นะครับมันเข้ากันมากเลยนะเอามันดีกว่าหูกระจงนะ
ครับ
ครับมีความสุขคือเราไม่ได้หวังรวยกับเขาแหละแต่ว่ามองดูแล้วมันโอ้โหมันก็มีมูลค่าเพิ่มขึ้นมามันก็ยังดีอ่ะดีกว่าอย่างอื่นสมมติเราปลูกหูกระจง หูกระจงเนี่ยนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ไม่ดีหูกระจงได้ร่มเงาถามว่าตัวนี้ได้ร่มเงาไหมตัวนี้ได้ร่มเงาด้วย แล้วยิ่งนานยิ่งแพง ยิ่งโอ้ถ้าเป็นหูกระจงหลายๆที่ที่เราเคยไปเห็นมาเนี่ยอายุ 10-20 ปีนะใหญ่มาก ผมถึงบอกว่าถ้ามันเป็นไม้ฮวงหัวลี่นะโอ้โหป่านนี้เจ้าของบ้านนี่ยิ้มเลยครับ แพงมากวันหนึ่งคงมีโอกาสนะคุณสมใจวันหนึ่งอยากให้คุณสมใจมีโอกาสไปดูที่เวียดนามดูที่จีนนะถ้ามีโอกาสไปดูตรงนั้นนะโอ้ยสวนผมเยอะเลยกี่ต้นครับรวม
800 กว่าต้น
800 กว่า โอ้800 กว่าก็อย่าคิดว่าน้อยนะท่านผู้ชม
ไปซื้อมา 8-900 ต้น
800 กว่านี่มหาศาลนะ800 กว่าสมมติว่าทิ้งไว้10 15 ปีอะ10 ปีไม่ขาย10 ปีไม่ขายนะครับทิ้งไว้15 ปี18 ปีที่ผมบอกว่า18 ปีต้นละ500,000นะเรื่องจริงนะแต่ไม่ได้เป็นทุกต้นหมายความว่าต้นนี้มันใหญ่กว่าคนอื่นเขาหมายถึงว่ามันไม่ได้เบียดแน่นกันมันจะอยู่ต้นของมันแบบเดียวๆไง เดียวๆเหมือนต้นนั้นนะที่เมื่อกี้เห็นไหมมันอยู่ของมันเดียวๆนะ
อ่า
เมื่อกี้ต้นขนาดนี้ปลูกพร้อมกันนะท่านผู้ชมแต่มันต้นใหญ่กว่ากันเยอะรุ่นนี้เลยประมาณ3 เท่าของต้นเนี้ยก็ว่ากันไปนะครับตัวนั้นมันเดียวๆแต่ถามว่าถ้าปลูกแบบนี้มันก็สวยแล้วเวลาโตขึ้นมาเนี่ยทำเป็นคาเฟ่ทำเป็นอะไรได้เหมือนกันนะ <laughs> ร้านกาแฟได้นะครับให้คนมาเรียนรู้ดูงานได้ท่านผู้ชมตัวนี้แพงนะฮะอันนี้คือคุณใหญ่นะครับคุณใหญ่นี่เป็นผู้จัดการฝ่ายขายและการตลาดของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับก็ให้ท่านผู้ชมมาดูแบบนี้คนที่พาท่านผู้ชมไปดูทั่วทั้งภาคใต้ในประเทศไทยแล้วก็ทั้งภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางก็อยากให้เกษตรกรที่ปลูกอยู่ทางบ้านเนี่ย ท่านอย่ารู้สึกโดดเดี่ยวนะครับ มีคุณสมใจปลูกอยู่นะฮะแม่ต้อยดูอยู่ตรงนี้ <laughs> ท่านไม่ได้เหงาคนเดียวนะคือหลายๆคนเนี่ยโดนคนข้างบ้านว่าไงว่าโอ้ยบ้าหรือเปล่าไปปลูกอะไรเขาไม่ปลูกกันแล้วไปปลูกอะไรแบบเสียเวลาเปล่า เดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับว่า10 ปีผ่านไปท่านจะพูดอีกอย่างหนึ่งเหมือนผมที่ผมไม่เคยแคร์คำนั้นเลยเพราะว่าผมไปดูที่จีนผมไปดูที่เวียดนามผมไปเห็นมาหมดแล้วเขาไปไกลแล้ว เขาไปถึงขั้นทำเก้าอี้ตัวหนึ่ง500,000 บาทเนี่ย ผมก็ยังงงว่าถ้าเก้าอี้ตัวหนึ่ง500,000 บาท แล้วเขามีของที่ปลูกได้แบบนี้ในเมืองไทยแล้วเราไม่ปลูกเนี่ยถ้ามีของแพงแล้วปลูกได้ด้วยและถูกกฎหมายด้วยท่านผู้ชมสำคัญก็คือว่าต้นกล้าเนี่ยจะต้องขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรถูกต้องแบบนี้นะครับ ถ้าไม่งั้นท่านจะเหมือนปลูกพยุงไทย ปลูกพยุงไทยปลูกไปปลูกมาติดคุกซะงั้น <laughs> นี่ครับแก้มาตรา7ก็คือขุดได้ตัดได้ขายได้ในพื้นที่ตัวเองขนออกไปขายได้แต่ส่งออกไม่ได้มันติดมติครม. 2551ห้ามส่งออกอยู่ดีห้ามนำเข้าส่งออกแต่ว่าตลาดมันอยู่ประเทศจีน ถ้าเราส่งออกก็คือลักลอบไอ้การที่มันลักลอบนั่นแหละถ้ากระบวนการลักลอบเนี่ยเขาไล่ตามจับได้เหมือนกันนะสรุปแล้วก็คือมันเป็นอันนึงที่ฟอกเงินท่านผู้ชมเข้าข่ายฟอกเงินนะฮะมันก็จะโดนนะครับเหมือนกันเพราะฉะนั้นการที่คุณปลูกไม้พยุงเนี่ย ไม้ที่มีมูลค่าเพิ่มสูงท่านผู้ชมมีมูลค่าเพิ่มสูงมันต้องถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะครับแล้วก็ผมอยากให้เห็นไอ้ตัวนี้นะครับนี่เป็นใบขึ้นทะเบียนของบริษัทหงมู่นะฮะบริษัทหงมู่นี่ใบสำคัญการขึ้นทะเบียนแปลงปลูกพันธุ์พืชอนุรักษ์ประเภทไม้ต้นเนี่ยนะครับอันนี้ขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรท่านผู้ชมนี่นะฮะถ้าขึ้นทะเบียนถูกต้องแบบนี้มันสามารถส่งออกได้คุณสมใจก็มีใบรับรองสายพันธุ์ใช่ไหม
มีครับ
มีเนาะเอกสารถูกต้อง ถึงได้สบายใจไงปลูกอยู่ตรงนี้แล้วเวลาจะขนไปไหนนี่ปรึกษาคุณใหญ่ได้เลย
ครับ <chuckles>
โอ้ปกติคุยกันอยู่แล้วนี่
เดี๋ยว 20 ปีปรึกษาแน่เลย
นะ
<chuckles>
กี่ปีก็ปรึกษาได้ครับปีนี้ก็ปรึกษาได้ปีหน้าก็ปรึกษาได้ทุกปีนะฮะเพราะว่าหงมู่เนี่ยอยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรแน่นอนตัวนี้คือให้ความมั่นใจนะครับที่ผมมาตรงนี้เราไปเจอกันเนี่ยด้วยรอยยิ้มนะครับถึงมันจะเป็นเงินไม่เป็นเงินเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะแต่ว่าอย่างน้อยๆมันก็เป็นความสุขของคนที่ได้ปลูกนะปลูกไม้ที่มันเป็นมูลค่าเพิ่มสูงเนี่ยยังไงก็ดีแน่นอน พี่ใหญ่ครับ
ค่ะ
มีอะไรฝากถึงเกษตรกรฮะ เกษตรกรทางบ้านนะครับ
ต้นกล้านะคะ ต้องมีที่มาที่ไปที่ถูกต้อง ไปซื้อที่ไหนก็ได้ค่ะ แต่ว่าดูนิดนึงว่าที่นั่นน่ะมีทะเบียนแปลงเพาะ ถูกต้องไหมนะคะ ถ้าสมมุติว่า เราไปซื้อปุ๊บ เราขอดูเขาเลยค่ะว่าเขามีภพ16ไหม
พ16นะฮะ
ค่ะ อันนั้นก็
ใบที่ขึ้นทะเบียนแปลงเพาะกับกรมวิชาการเกษตรนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะค่ะ แล้วก็ มีที่น้อยก็ปลูกน้อย มีที่เยอะก็ปลูกเยอะค่ะ ไม่ต้องแบบ เฮ้ย เราไม่มีที่เลยอะไรเงี้ย ไม่ปลูก ไม่ใช่ค่ะ ปลูกแนวคันนารอบบ้านก็ได้ค่ะ ค่ะ
พี่ใหญ่ถ้าสมมติว่ามีคนสนใจที่อยากจะถามข้อมูลสอบถามข้อมูลเชิงลึกหลายๆอย่างหรือว่าถามเรื่องเอกสารต้องมีอะไรบ้างต้องขึ้นทะเบียนอะไรยังไงติดต่อพี่ใหญ่ได้ยังไงครับ
ค่ะ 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 โทรหาพี่ได้ที่ 086-078-2120 ค่ะ พี่ใหญ่ค่ะ ค่ะ
ครับรับรองว่าทุกต้นส่งออกได้ทุกต้นแน่นอน
ส่งออกได้ทุกต้นค่ะ
ถูกกฎหมายส่งออกได้ทุกต้น
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
สุดท้ายนี่อยากให้ คุณสมใจนี่ฝากถึงเกษตรกรทางบ้านนิดนึงครับในฐานะของคนที่ปลูกมาแล้วตัวนี้ฝากความหวังได้จริงไหม
แม่
โอเคโอเคเอา
แม่พูดเก่ง
เดี๋ยว
แม่
เอา
แม่พูดเก่งแล้วเขาติดตาม
แม่ต้อยดีกว่าเอานะครับ
แม่ต้อยดีกว่า
แม่ต้อยเห็นมาแล้วปลูกมาแล้วแบบนี้ในฐานะของคนที่ปลูกดูแลมาเนี่ยแล้ว บริษัทหงมู่เนี่ยทิ้งไปไหมแบบเอาต้นกล้ามาส่งเสริมให้เขาปลูกเรียบร้อยแล้วก็ไม่มาดูเลยอะไรจริงหรือเปล่า
อืมไม่จริงนะ
หรือว่ามันมีความหวังได้ไหมกับพืชชนิดนี้
มีความหวังนะมาดูมาแบบไงอะมาเยี่ยมเยียนกันอยู่ไม่หยุด <chuckles> ทุกปี
ทุกปี
<chuckles> นี่มารอบที่3แล้ว
รอบสาม
โตมาแบบต่อเนื่องมาดูกันแบบต่อเนื่อง
ครับ ครับ ไม่ปิดบริษัทนี้นะ
<chuckles>
<laughs> ไม่ปิดครับท่านผู้ชมไม่ปิดแน่นอน
ไม่ต้องกลัวว่าจะปิดหนี
ครับแล้วก็ที่แน่ๆก็คือว่าปลูกได้จริงเนาะในบ้านโป่งราชบุรีนี่ปลูกได้แบบนี้เลยถ้าใครอยากมีสวนแบบนี้ติดต่อมาได้ทางพี่ใหญ่เนาะติดต่อมาได้ทางพี่ใหญ่แล้วก็บริษัทหงมู่เนี่ยอยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรแน่นอน 100% นะครับแม่ต้อย ก็ขอบคุณนะครับคุณสมใจขอบคุณแม่ต้อยอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านที่กรุณาติดตามรับชมครับสวัสดีครับ